อ๋อสวัสดีทุกคน ยินดีรู้จักพ่อแม่ปู่ย่าตานาย วันนี้มีคลิปอันหนึงห้ามติดตามนะคะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ นี่ก็คือช่องของคนนี้นะคะ ที่เขาฆ่าหนูตลอดเวลา ใครๆก็รู้ นี่ไง
อ่า
อีอีเฮียอีเฮียสิงโตหน้าควายเนี่ยแหละ
อ่าเดี๋ยวดูคลิปนี้จัง
อู้อู้น่าละน่าดูจังเลย อู้น่าให้แม่มาด่าได้นะเนี่ย
อืมน่าให้แม่มาด่านะให้แม่มาด่า
น่าจะไปส่งลงเฟซนะเนี่ยเฮ้ยน่าว่า
อ่า ตอบกลับแล้ว แล้ว
ทำคลิปเองด้วย เล้งจะได้เห็น นี่คืออะไรที่เองทำมา ทำมาเพื่อพ่อแม่มาสั่งสอนใช่ไหม พูดดีๆไม่ฟัง
เมื่อกี้ที่โรงเรียนเรามีคนตายด้วยนะ
เนี่ย ใครอ่ะ
พี่ตุยะ
อ้าว
จมน้ำตาย แล้วพี่ตุยะเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง
เอ้า
เกิดจากความปาประมาท
อันนี้เป็นสิงโตใช่ไหม มันทำผิดกฎ มันฆ่าคนอื่น มันจะโอมเจ้าเป็นเทสิงโต <laughs> ใช่ไหม
อืม มันมีชื่อว่าเห็ด เห็ดพาลีกับเห็ดเจ้าชายทะเล
สุดยอด
มันโดน
ห้ามติดตามแล้วกันนะ อุ๊ย น่าเบื่อคนนี้ เออ คนที่ติดตามมาคืออาจจะดูสันดานมันก็ได้
เราเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิ วิธีเลิกติดตามกับคนที่ไม่เคยติดเลิกติดตามนะ อ่ะกด กดคำว่ากดติดตามแล้ว ไม่ใช่ดิ กดตรงที่ผู้ติดตามนะ แล้วเราก็กดไปตรงที่ติดตามแล้ว และก็ หืม
ไม่ดีกว่าอยากดูสันดานมันก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ
เรื่องบ้าๆเฉย
อ๋อที่มันเป็นสตอรี่ใช่ปะ
เออ
อ่า กดคำว่าเลิก เลิกติดตาม โอเค มันก็จะมี โอเค เมื่อเรากดเลิกติดตามปุ๊บ มันก็จะหาย หายไปนะ อ่า อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
มันคือ มัน มัน มันคิดจะฆ่าผมนะคะท่านผู้ชมที่ดูอยู่
อ่า ตัวสีชุดสีชมพูนี่คือ พิงเป็นเจ้าของคลิปคนนี้แหละ ทำไมเราไม่เอา ทำไมไม่เอา ทำไมพวกเราไม่ไม่ไม่แกล้งคลิปมัน
ไม่หรอก
อ่า ก็ขอ แปะหยุดการ